Terminus Decree คือบันทึกคำสั่งสุดท้ายของ Emperor จักรพรรดิของมนุษยชาติ ที่มีอายุเก่าแก่ วัตถุโบราณที่สำคัญที่สุดของเหล่า Grey Knight Space Marine Chapter ภายในกล่องไม้ธรรมดาที่ปิดผนึกไว้ด้วยตราทองคำซึ่งตราทองคำที่ว่านี้จะมีสัญลักษณ์อยู่ สัญลักษณ์นี้มีปรากฏเพียงที่แห่งเดียวเท่านั้นในกาแล็กซี่ นั่นก็คือบน Golden Throne ของ Emperor ในวังหลวงนั่นเอง ภายในกล่องจะมีแผ่นกระดาษหนังอยู่หนึ่งแผ่น และมีแต่ Supreme Grand Master หรือระดับ Chapter Master ของเหล่า Grey Knights เท่านั้นที่รู้ว่ามันมีตัวตนอยู่จริง และรู้ว่าจะเปิดมันด้วยวิธีใด กล่องที่บันทึกสารแห่ง Terminus Decree นั้นถูกปิดผนึกซ่อนอยู่ในห้องโถงที่ลึกที่สุดของ Chambers of Purity บนดวงจันทร์ไททัน ป้อมปราการของเหล่า Grey Knights ทั้งปวงมาตลอด หมื่น ปี และเชื่อว่าเป็นที่เก็บสุสานของมาคอดอร์เดอะซิจิไลท์อดีตสหายคนสนิทที่สุดของ Emperor อีกด้วย และบัดนี้ความลับของคำสั่งสุดท้ายของ Emperor ก็ได้ถูกเปิดเผยแล้วครับ คำสั่งนั้นมีใจความแปลโดยสรุปไว้ว่า Master of Mankind หรือก็คือ Emperor จักรพรรดิของมวลมนุษยชาติ จะต้องไม่มีวันได้รับอนุญาตให้ละทิ้ง Golden Throne เป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นคืนชีพ เกิดใหม่ในร่างอื่น หรือก้าวขึ้นไปสู่ Warp Entity ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตาม ซึ่งก็หมายถึงการกลายเป็นเทพในมิติ Warp นั่นเอง และหากพระองค์ทรงทำหรือเป็นไปอย่างนั้นแล้วล่ะก็ เหล่า Grey Knights จะต้องนำพระองค์กลับมาทำหน้าที่อันโหดร้ายของพระองค์ต่อไป แน่นอนว่าเหล่า Grey Knights นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพราะผู้สร้างได้คำนึงถึงเหตุการณ์นี้ไว้อยู่แล้ว มันคือภารกิจที่เกินกว่าความสามารถของกองกำลังไหนๆใน Imperium จะกระทำได้ คำสั่ง Terminus Decree นั้นไม่ได้มีขั้นตอนระบุไว้ว่าจะต้องทำอย่างไร มันไม่มีคำแนะนำหรือแบบแปลนอาวุธหรือเวทมนต์ใดๆทั้งสิ้น เหล่า Grey Knights อาจจะต้องใช้ตัวเองเป็นอาวุธเพื่อกระทำการนั้น หากวันแห่งความสิ้นหวังนั้นมาถึง พวกเขาจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าเหล่า Custodian Guards และกองกำลังอื่นๆ เพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ และนี่ก็คือความจริงที่ช็อกจักรวาลของ Warhammer สี่สิบ เก้า อยู่ในตอนนี้ และเพิ่งถูกเปิดเผยเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ คำถามก็คือคำสั่ง Terminus Decree นั้น เป็นคำสั่งจาก Emperor จริงๆเหรอ หรือมันจะเป็นกลลวงที่พวก Chaos พวกกบฏ ต้องการกักขังพระองค์เอาไว้ใน Golden Throne ไปตลอดกาลกันแน่ คุณล่ะ คิดอย่างไรครับ